อิงฟ้า วราหะ เจอรักที่โดนนอกใจ เคยป่วยเป็นซึมเศร้าจนเกือบคิดสั้นค่ะ สาวสวยมากความสามารถอย่างอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง วันนี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show เปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ นั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกค่ะ ถึงที่มาของอิงลอดคือคู่จิ้นหรือคู่จริง พร้อมกับประสบการณ์ความรักที่โดนนอกใจ จับได้ว่าเขามีคนอื่น เขาเมาแล้วไปมีซัมติงกับเพื่อน รักแทบตายของอิงฟ้าที่ต่อให้เธอเจ็บทั้งกายและใจแค่ไหนก็ยังให้อภัยเขาเสมอค่ะ แต่เธอต้องเจ็บถึงจุดไหนที่ทำให้ต้องตัดสินใจพอสักทีกับความรักในครั้งนี้ เคยยอมรับว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจนเกือบคิดสั้นค่ะ ไม่เอาอะไรแล้วถ้าพร้อมก็โดดเลยละกัน ที่ผ่านมาเหมือนเราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นจนลืมคิดถึงตัวเอง อิงฟ้าวราหะในโลกโซเชียล แฮชแท็กอิงลอดก็คืออิงฟ้าชาลอต คนชอบโมเมนต์ที่เราเล่นกับน้องและน้องเล่นกับเรา มันทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นมา แล้วความรู้สึกจริงๆล่ะ อิงฟ้าบอกว่าซึ่งเราก็เคยชอบเขาจริงๆ คนก็ถามว่าอิงลอดมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็บอกว่าเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นแฟนเลยณตอนนี้เราคบกันเต็มที่ไม่เกินสองเดือนหรอก แล้วเราเคยถามน้องไหม อิงฟ้าบอกว่าจับได้ว่านอกใจโกรธเองเลยและหายงอนเองด้วยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ให้อภัยนะคะ เพราะว่ารักเขาค่ะ